อุ๊ย อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก่ง
สวัสดีคุณโบก้า
สวัสดีครับ
ปูเป้
อืม
บักโดดโดดโดด ปูเป้เดี๋ยวมานะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมตัวลอยอ่ะ
ก็รถไง
อ๋อ เดี๋ยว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  คอคอคออยู่ไหนคอ โฟนโฟน อืม ครับพี่ เชียเชียเชีย ครับพี่ ครับนี่อยู่อยู่เหล็กครับ อยู่กับ คนเดิมเลยพี่เราจะเอาไงเดียว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเกินไปนะเกินไปนะฮะอ๋ออ๋อไม่ต้องใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับได้ได้ได้ ไม่ต้องก่อนใช่ไหมพี่ <laughs> อ๋อ อ๋อให้ให้ อะไรนะพี่ ให้เด็กมันได้แบบ เติบโตอย่างนี้หรออ๋อโอเคครับได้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  จะให้เก็บอ่ะอีกอีกสักห้านาทีใช่ไหมพี่โอเคครับได้ครับได้ครับห้านาทีนะโอเคครับได้ครับ <laughs> โดนปั่นแล้วดิอ่ะ อืมสวัสดีครับ
เฮ้ยบอสเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอส
ทำไมมาจีเลยเขาอ่ะ
ฮะฟาร์มให้จอร์จมันนะ
อ้ำ
ครับสวัสดีครับ อุ้ยคุณมาจีหลังผมได้ไง
ไม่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 เอาผมสักบาทเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผมกำลังคุยอยู่คุณหนีมาได้ไงครับเนี่ย
อ๋อพอดีมาดูแลคุณหนูอะครับ
อ้ำ เนี่ยเนี่ย ดูดิ ผมไทก้าเขาบอกว่าผมเป็นโบก้า เนี่ย
ใคร
เสียงเหมือนกันขนาดนั้นนะแยกออกประสาทออกที่สอง
น็อต ใช่หรอเสียงเหมือนกันเหรอ
เหมือน แยก
อุ้ยอย่า
อันอัน
ประสาทไม่
เออ
อันนี้เขาเขา
ออก
คุณอย่า
คือบอสผมครับ
คุณอย่าให้เขาพูดได้ไหมว่าผมผมปวดหู <laughs> ปวดหูจัดเลยอะ แบบให้เขาเออ
ใช่ครับพี่ชายครับ
อยากโดนเตียเปล่า
อื
ผมจะ
ม
ผมหัวส้มครับตีมาเลยครับ
อ้าได้ได้
ครับพี่ครับพี่เกอร์ยังไงนะ
ยังไม่รู้ความถั่ว
ฮะ
แอป
อ๋อ
ออม
โอเคครับได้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 
เออแต่
ป้า
น้ำตาลไหน
แต่ผมอ่าแต่ผมจริงใจนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปครับเกินไปครับเกินไปครับ
เว้ยเว้ยเว้ย
เกินไปนะเกินไปนะ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ เกินไปนะ
อันนี้ไง
เออเป้ใจเย็นพี่ยังไม่ทำอะไรปูเป้เลยนะ
แพ้ กัน
คุณโบก้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปัด ปฏิกรรมงานนะ
ไหนผู้เป้คนไหนผมน้ำตาลอ่ะใช่ป้าคนหนูหรือเปล่า
ผู้หญิง
ใช่ไหมผู้หญิงผม่สีผมยาวใช่ป้าคนหนูหรือเปล่า
ใช ไม่ใช่
อ๋อโอเคว่าสวัสดีครับคุณโบก้า
น่าจะเอาไงล่ะเนี่ย โอ้โหพูดไม่ได้นี่ตายโย
ตีท่านผบ
แดดีแดดีแดดีแด แดดีแด
โอเคครับปิดคลิปก่อนนะโดนไปแล้วโดนไปแล้ว
แด ไม่เอาอุ้มไม่ไปมาส่งโรงพยาบาลนะ
ลงไม่ได้วะทำไมวะ
ไม่พาไปส่งโรงพยาบาลด้วย
มันกดไม่ได้เลยอ่ะกดเลยไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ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 อะไรวะน่ะ มันกดไม่ได้วะ
คุณโบก้าไปเข้าเวรหรือเปล่าครับวันเนี้ย
เอา
ที่นู่นนะ
เอา
เงียบ
อยู่หรือเปล่า
เออไม่ทำอะไร
เขาเขาตีเลขกันครับ อ้าว โบก้า
ดีนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เงียบ
แกล้งงอนแกล้งงอนไป
อ่ะเงียบไทยนุ่ม ไม่รับอุ้มไม่รับไม่พาไปหาหมอนะ
เฮ้ยทำไมมันในนี่ไม่ได้วะมันรับอุ้มไม่ได้อะเลยมันอะไรวะ
จะอยู่ไม่อยู่
มันรับอุ้มไม่ได้อ่ะ
ฮัลโหล อยู่แต่ไม่ ไม่พาไปส่งมาและอันนี้นะ
อ้าว
รับอุ้มไม่ได้อ่ะ
โอ้ บอสครับไม่น่าห้าว
อ๋อนี่นะไม่พาไปส่งโรงพยาบาลนะ
นับมานานเลยบอส เฮ้ยบอสคุณสักร้อยมันผมมันมันผมเลยอะเนี่ยถือว่าใจตรงกันครับ มือขวาครับบอส
ต้องการอะไรวะไอ้ต
เฮ้ยลุงคุณจะเงียบใส่ผมทำไมอะ
ี
เอาเอา
ใครทำคุณโบก้าเนี่ยโอ๊ยเป็นลมไปซะละ คุณโบก้าใครเป็นคนทำอ่ะ
เขา อาหารตายครับ
มันกดมันกดรับไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวเรียกหมอให้ค่ะ
อ่ะ
ต้องเรียก
อย่าให้ผมตื่น
โทษโทษครับโทษโทษ
เรียกเรียกหมอให้หน่อยได้ไหม
อ่าเป็นมือเป็นตะคริวครับ
โอ้โห เป็นตะคริวโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว
เกิดอะไรขึ้นครับนี่ปูเป้ไปทำอะไรเขา
เขาหิว เขาเขาหิวค่ะเขาหิวคุณหมอเขาหิว
หรือเปล่านะ
ทำอะไรผิดอีกอ่ะ
น้องหนูไม่ได้ทำอะไร
ปูเป้เป้
น้องทำโรยใส่ร้ายอ่ะ
โอ้ยคุณหมอเขาหิวตายเองน้องหนูไม่ได้ท
โอ้ โอ้
โดนใส่ร้ายอ่ะ
เย่
ำคุณหมอต้องบอกให้เขากินข้าว
ปูเป้
ใส่ร้ายอ่ะ
บ้างนะ ไม่ใส่ร้ายเลย
เออผมโดนอะไรครับ
อ๋อ ปูเป้ตีหัวหรือเปล่าอะ
อีกแล้วนะครับ
ปูเป้เขาขี้บ่อยนะ
ขอบคุณครับหมอใช่บินยังครับ
ใช่ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ <laughs> แกล้งไม่พูดแกล้งไม่พูด เอ้ย
ฟาร์มเด็กมาทำอะไรกันครับนี่
ขึมขึมมันเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น อืม มีมุมเลยว่ะ
บอกครับ
ครับ
บอกแล้วครับอย่าบ้าครับ
เมื่อกี้ผม
เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นครับคุณโบก้า
ผมโดนอะไรผมโดนอะไรครับเมื่อกี้
น่าจะโดนไม้ที่หัวครับ
อ๋อ
ใช่เฮ้ยรอยรอยสักตรงแขนเหมือนกันเลยครับบอสใจตรงกันปะครับเนี่ย
เลือดใน มันร้อน
อ๋อ
เฮ้ยเขาควักอีกแล้วอ่ะ
มัน ธรรมดาครับหัวหน้ากับคนเช็ดตีนก็ต้องนี้แล้วครับ
ใช่ครับดีเราดีเราจะเช็ดตีนให้ผมต่อไปนะครับ
อ่า วันนี้แล้ว แล้ววันนี้ท่านผบไปเข้าเวรไหมครับ
เข้าครับเข้าครับวันนี้เข้า
อ๋อผมผมรอท่านผบไปเข้าเวรอยู่
วันนั้นวันนั้นผมวิ่งยังจับผมไม่ได้นะครับ
วันนั้นวันนั้นโดนประกบคู่เลยผบกับพี่เกอร์ เรียบร้อย
แต่พี่เกอร์อยู่เซิร์ฟนู้นทั้งวันเลยอะ
วันนั้นบอสผมเนี่ย จับผมไม่ได้ครับผมวิ่งเฉยๆนะ
เขาตีผมเฉยเลยอะดูดี
เลือดในมือมันร้อนล่ะ ทำหนูไว้เยอะ กรรมตามสนองก็แล้วกัน
อ๋อมันเซตไงวะหน้าหมดหมด
เอาอะไรกับหนูไว้ บอกหนึ่งหนึ่งอันนี้มันสองหนึ่ง พี่เกียจอะไรด้วย
<laughs>
ทำเป็นเหมือนนะต่อยอ่ะ
เดี๋ยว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 มันต้องเรียกอะไรวะหน้า แซดแซดแซดอันไหนวะแซดอันไหนวะ
น้ำตาลได้เก็บอีกป่ะหรือไม่ได้เก็บแล้ว
เออ เหมือน
โอเคเต็ม
ไม่พูด จะไม่พูด
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่พูดอะ
เออคุณหมูต่อยผมทำไมอะครับ
พูด ตามแว้เมื่อวาน
หืม
อะ
อะไรนะ
ตามอะไรไว้เมื่อวานอะ
ตอนไหน เมื่อกี้ผมก็ยังไม่รู้เลยผมตายยังไงเนี่ย
เมื่อวาน ฟองเพชรฟาดหัวมั้ง
อืม
ไปแล้ว
<laughs> ผมอยากจะเอาคืน อืม เศร้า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 
ตีไปเอากล่องดำ
อ๋อกล่องดำ
อ่าเดี๋ยวครับพี่ ครับผมตายไปรอบแล้วเมื่อกี้
แอป
ครับ
ของจริงต้องไม่ใช่แบบนี้เห็นไหม ของจริง
<laughs> เฮ้ยเกินไปนะ
ใช้แบบนี้มาหลอกหนูเหรอ ฮะ ของจริงต้องคุยต่อสิ อดีต ที่แต่ เนี่ย จะขับขับตีไปเลย
ขับรถแล้วอ่ะปูเป้เอาเอาเอาชนปูเป้ด้วยเอาปูเป้ยอมเหรอ
ยังไม่ชนเลยยังไม่ชนเลยนะ สวัสดีครับ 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 เที่ยวไหมครับ
ไม่ไป
ปูเป้ปูเป้กระโดดก่อนหนึ่งที
อุ๊ย จังเลย คืนก็ไม่ได้ เนี่ย ทุบรถพังไปเลย บายไม่เดิน ไม่เดิน
เฮ้ยโปปะเนี่ยโปปะเนี่ย โปแล้ว
เจอครับบอส
ครับ
ขอสะกิดนิดนึงนะครับ
โอ้โห พี่เสียงรถอะไรดังวะ
พอดีดูซ้อมซ้อมผมมาเยอะนะครับ
ฮะเอาครับโทษโทษครับ
<laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันครับ
ขอโทษ ครับครับ
อย่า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 ผมไม่ผมอาจจะไม่หลุดไปประเทศนู้นครับอาจจะไปไม่บ่อยฮะ
อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไร
ใช่ครับไปเปิดหน้าผบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจอยู่ว่าแบบรอรอตอรอภูทรมันตึงอะครับอืม
<coughs>
ก็ ครับ
ใช่ครับ
ครับ ไปได้แล้วครับ หมิ่นควันนะครับ
คนอะไรครับ
ควันรถนะครับรีบไปได้แล้วครับ
อันนี้ดับดับคุยได้ด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อได้ครับ
ผมมันก็แค่ภูทรครับจะไปสุพรรณนครได้ยังไงครับ
ธรรมดาครับ
<coughs> ไปแล้วครับ
อืม ดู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 โหเกินไปนะเกินไปนะ อุ้ยโอเคเกินไป
เกินไป เกินไป
โอ้ย
เกินไป หมอไม่ต้องมาพาไปส่งน้ำก่อน
อืม
ทำไมคุณโบก้าอยู่ตายบ่อยจังเลย
เออพอดี ให้ ให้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 เด็กเขาได้ตีบ้างนะครับ
ให้เจ็บขาและเจหรือว่าอ่อนเองอะค่ะ
ไปก่อนดีกว่า
ไม่รับอุ้มไม่พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วไม่เกี่ยว
ไปต่อไปได้แล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ย หายไงคะ ผุดไม่ได้เกิด ไม่เกิดกัดใจ
ใจเย็น
อืม
อ้าว
เจ็บใจไหมตา
โอ้ย ตายซ้ำตายซ้อนว่ะ
อยากแขนขาหักเปล่า แต่หนูตอกให้ใหม่ แขนพี่หักขาพี่หักอ่ะ รังรำแดว ทำแดวทำแดวตายเลย แฮมแฮมทาโร่แฮมทาโร่มันอยู่ในเข่งเข่งเข่ง เข่งปลาทู ใครจะไปหรือว่าอยู่ในที่มันอยู่ในเข่ง
อ้าวคุณวอก้าสลบอีกแล้วเหรอครับ
คุณโบก้าหิวตายตลอดเลยไม่ยอมกินข้าว
กดเด้งมาดูนะปูเป้เดี๋ยวป้ามานะลูก
อ
ครับ
อยู่อยู่กับพี่น้ำตาลไปก่อนป้าเอาไปซื้อข้าวกัน
ืม อืม เราหมอชุบกัน
เข่งเข่งเข่งปลาทู ใครจะไปเรียกว่าหรือว่าเธอมันอยู่ในเข่ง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 ปลาทู ใครจะไปเรียกว่าหรือว่าเธอมันอยู่ในเข่ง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 ปลาทู ใครจะไปเรียกว่าหรือว่าเธอมันอยู่ในเข่ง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 
มาแล
ใค้รจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ใน
ว
เข่ง ปลาทู ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในเข่ง เข่ง เข่ง เข่งปลาทู ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในเข่งเข่ง เข่ง เข่งปลาทู
อ
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในเข่ง
ืม
เข่งเข่งเข่งปลาทู
เออ
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในเข่ง
ปูเป้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เข่ง เข่งเข่งปลาทู
ร้อง
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในเข่ง
ร้องไม่หยุดเลยวะ
เข่งเข่งเข่งปลาทู ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในเข่งฉีดยาให้ด้วย
ปูเป้เอาเข่งปลาทูไปตีเขาเหรอ ปูเป้โดดหน่อย
อ้าวตายไม่พักเลย
แข่งแข่งแข่งปลาทู
เออผมโดนอะไรเหรอครับ
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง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 ปลาทู
ผมโดนอะไรเหรอครับ
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในแข่งเดี๋ยวจะให้ดู
เด
อะไรนะครับ
เด มีนมไหมครับ
ใครชื่อทีครับไม่มีครับ
เออเออขอนมหน่อยต๋อม
ไม่มีนะไม่มีครับ
แข่ง แข่ง
ฮะอ๋อครับโทษครับ
แข่งปลาทู
เป้โหดจังเลย
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง
<laughs>
แข่งแข่งแข่งปลาทู ใครจะไปเรียกว่าอยู่ว่าเธอมันอยู่ในแข่ง
ใครแพร่มอะไรวะน่ะ
ไม่เอานมปูเป้มีนมใช่ไหม มีปะ
แข่งแข่งแข่งปลาทู ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่งแข่ง
สัตว์เลย
อะไรก็ไม่รู้
เออ
รอบนี้แหละ เด็กตาย อื้อหือ ปูเป้ครับมานี่หน่อยได้ไหมอ่ะปูเป้ ปูเป้
แข่ง
ปูเป้มานี่หน่อย
แข่ง แข่งปลาทู
ปูเป้มานี่หน่อย
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง
ปูเป้มานี่หน่อย
แข่ง แข่งแข่งปลาทูใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง
ปูเป้มานี่หน่อย
ไม่
มานี่หน่อยครับ
ไม่
ทำไมอ่ะ
คุยตรงนี้ก็ได้
อยากคุยตรงนู้นอ่ะ
เอาคุยตรงนี้
เฮ้ย
อ้าวคุณโบก้า
อืม เปล่าครับผมแบบจะสะกิดเฉยๆ
แข่ง แข่งแข่งปลาทู
ปูเป้มานี่หน่อย
ใครจะไปเรียกว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่งแข่ง
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
รอเขามาครับแค่นั้นแหละ อืม
แข่ง
ปูเป้มาปูเป้มาหาหน่อย
แข่ง แข่ง แข่งปลาทู
ปูเป้มาหาหน่อย
ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่งแข่ง แข่งแข่งปลาทู ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่งแข่ง แข่งแข่งปลาทู ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่ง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 ปลาทู ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่ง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 ปลาทู
มันถีบไม่ได้หรอ
ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่ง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 ปลาทู ใครจะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ใน
อุ้ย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 
แข่ง จะไปนึกว่าอยู่ในที่มันอยู่ในแข่ง ขอได้แจ้งค่ะชาวหนามแม่ น้องไม่พูดสนา แข่งแข่งแข่งปะโท ใครจะไม่ได้ว่าอยู่ในที่มันอยู่นะแข่ง
รับอุ้มหน่อยครับ
แข่ง แข่งแข่งปะโท
ไม่รับด้วยนะ
ใครจะไม่ได้ว่าอยู่ในเธอมันอยู่นะแข่ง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 ปะโท ใครจะไม่ได้ว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง
หมอยัง
แข่ง แข่งแข่งปะโท
เขาไม่หยุดร้องเลยอ่ะ
เธอมันอยู่นะ
ปูปูเป้เรียกหมอยัง เอาปลาทูให้ปูเป้กิน
ใครจะไปรู้
ปูเป้ปลาทูดูดไปแล้ว
แข่งแข่งแข่งปะโท ใครจะไม่ใช่ว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง แข่งแข่ง
รับอุ้มรับอุ้มหน่อยครับ
แข่งปะทู ใครจะไปยุ่งว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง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 ปะทู ใครจะไปยุ่งว่าอยู่ในเธอมันอยู่ในแข่ง
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับปวดหัวปวดหัว
แข่ง แข่งแข่ง
ไหนวะรถอยู่ไหนแล้ววะรถอยู่ไหนแล้ว
แข่งยังราคาค่ะ
โอ้ยยังไม่หยุดตี
ใครจะไปด้วยว่าอยู่ในเธอมันอยู่นะแข่ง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 ปะทู
ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับ อือหือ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  ใส่ไม่ได้บันนี้โอเค